คุณคงรู้จักกับเจ้าหนึ่ง ชาญณรงค์ พรหมศรีแก้ว เด็กหนุ่มตัวลุกร่างเล็กจาก โดยปฏิเสธไม่ได้ว่าโอกาสที่ดาวรุ่งวัยเพียง 19 ปี กับการแย่งพื้นที่ตัวจริงในทีมชุดใหญ่ของชลบุรี FC เป็นไปได้ยาก อย่างไรก็ตามนี่คือฤดูกาลที่เจ้าหนึ่งได้รับโอกาสประสบการณ์ ลงเล่นที่มากกว่าปีที่ผ่านๆมา ตามปรัชญาการสร้างทีมของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐอย่างแน่นอน
สกัดบอลอีกทีนะครับ ก่อนหน้านี้ยิงโด่งไปเยอะ อ้าวไม่ใช่ครับเป็นซ้ายของชาญณรงค์โอ้โหแต่ว่ามันก็ยังโด่งไป
ซ้ายมาแล้วปั่นบอลกำลังฮุกเลยครับแต่ว่าบอลเนี่ยมัน ฮุกช้าไปหน่อยครับ
อันดับที่ 4 การโดนเตะไม่น่ากลัวเท่ากับโรคทาลัสซีเมีย โดยเจ้าหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ถามว่ากลัวโดนเตะไหม ผมไม่เคยกลัว ผมว่ามันสนุกดีนะ เล่นฟุตบอลมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่มันต้องมีปะทะชนกันเตะกัน แต่เอาตรงๆ การโดนเตะกับการเป็นทาลัสซีเมีย มันยังเทียบกันไม่ได้เลยครับ เด็กน้อยจากยโสธรต้องมาเผชิญกับโรคทาลัสซีเมียมาตั้งแต่เด็ก อธิบายคร่าวๆสำหรับโรคดังกล่าวคือการเป็นโรคโลหิตจางที่ถ่ายทอดพันธุกรรมนั่นเอง และสามารถทำให้คนป่วยจนเสียชีวิตได้ โดยเจ้าตัว เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว มันทำให้ตัวผมผอมมากๆ ไม่แข็งแรงเลย ช่วงแรกก็ไปหาหมอ หมอก็แนะนำให้ออกกำลังกายเยอะๆ ช่วงแรกก็ไปว่ายน้ำวิ่ง เพื่อให้มันหาย แต่มันก็ไม่ช่วยเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจเล่นฟุตบอล ซึ่งฟุตบอลก็ช่วยให้อาการและโรคนี้ดีขึ้น ถ้าไม่มีฟุตบอล ผมก็คงต้องกินยารักษามาจนถึงทุกวันนี้ ผมก็พยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุด พัฒนาตัวเองในการเล่นกับสโมสร ณ ตอนนี้โอกาสที่เข้ามามันคือถือว่าเร็วมาก แต่เราก็ต้องพยายามรักษามาตรฐานต่อไป เพื่อยกระดับของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม และตอนนี้ตัวผมก็หายดีแล้วจากโรคทาลัสซีเมีย โดยจะตั้งใจเล่นฟุตบอลให้ดีและให้ได้มากที่สุด อันดับที่ 5 ความฝันที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตลูกหนังของเจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรหมศรีแก้ว โดยเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมอยากเล่นในเจลีกครับ และอยากเป็นฟุตบอลอาชีพที่สำคัญอยากทำให้พ่อแม่และครอบครัวผมสบายในอนาคตด้วยครับ